الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขสันติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมรายการถ้อยคำแห่งกำลังใจอยู่ในขณะนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับความโปรดปรานที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้มีต่อพวกเราทุกคน พระองค์ได้ทรงทำให้เราได้มีชีวิตอยู่เพื่อให้เรานั้นได้เก็บเกี่ยวเสบียงนะฮะในวันที่เราจะเดินทางไปพบกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ในขณะที่เรานั้นมีชีวิตอยู่เราก็ต้องตรวจสอบนะฮะแล้วก็ถามตัวของเราเองว่าสิ่งที่เราได้ตระเตรียมไว้นั้นมันเพียงพอแล้วหรือยังกับวันที่เรานั้นจะเดินทางไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการเดินทางจากดุนยามุ่งสู่อาคิเราะห์เป็นการเดินทางไกลเป็นการเดินทางที่เมื่อเราจบชีวิตจากดุนยานี้ไปแล้วไม่มีที่ที่จะให้เราได้เก็บเกี่ยวเสบียงใดๆอีกดังนั้นแล้วในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในดุนยานี้เราก็ต้องเต็มที่กับการเก็บเกี่ยวสิ่งต่างๆที่เป็นความดีเพื่อในวันที่เรานั้นเดินทางไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะได้ตอบแทนสิ่งที่ดีงามให้แก่เรา เรื่องหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับมนุษย์ทุกคนนั่นก็คือเรื่องของใจ หัวใจถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะฮะในการที่จะสูบฉีดโลหิตของเราให้มันไหลเวียนในร่างกายของเราหรืออีกนัยยะหนึ่งหัวใจหรือว่าจิตใจนั้นมันก็เป็นสถานที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่เรานั้นจะต้องพูดคุยกันทำไม อิสลามจึงได้มีเรื่องของการมีเจตนาหรือการตั้งใจในการจะประกอบอิบาดะห์ใดก็แล้วแต่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องก็เพราะว่า อันเนื่องมาจากเรื่องของใจนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวใจที่เป็นหัวใจที่บริสุทธิ์เป็นหัวใจที่ผ่องใส ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานผู้ที่ไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ไปพบเจอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง นี่คือคนที่จะได้พบเจอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระองค์จะทรงตอบแทนสิ่งที่ดีให้แก่เขา หรือในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เรานั้นได้เรียนรู้กันมาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าพึงทราบเถิดว่าแท้จริงในร่างกายนั้นมีก้อนเนื้อก้อนหนึ่งเมื่อมันดีทุกอย่างในร่างกายของเราก็จะดีทุกอย่างดีทั้งหมดเมื่อมันเสียทุกอย่างในร่างกายของเราก็จะเสียทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันและท่านนบีก็บอกว่าก้อนเนื้อก้อนนั้นก็คือหัวใจ แสดงว่าใจนั้นจึงเป็นสถานที่หรือว่าเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญสำหรับพวกเราทุกคน ที่เรานั้นจะต้องเป็นบุคคลที่มีจิตใจที่ดี จิตใจของเราจะต้องเป็นจิตใจที่มีชีวิตชีวา เป็นก้อนบุญซาลีม เป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เพราะว่าเมื่อเรามีหัวใจที่ดีมีจิตใจที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าสิ่งอื่นที่ดีนั้นก็จะติดตามมา วันนี้ผมอยากจะหยิบยกคำพูดของท่านอิบนุลกอยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์มาพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของใจ หัวใจที่ดีมีชีวิตชีวาเนี่ยหัวใจดีที่มีชีวิตชีวานั้นมันเป็นอย่างไร ท่านอิบนุลกอยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าหัวใจที่ดีมีชีวิตชีวาคือหัวใจที่เมื่อสิ่งที่ไม่ดีถูกนำเสนอแก่มัน มันจะหนีออกห่างและรังเกียจมันไม่มุ่งเข้าหามัน นี่คือสิ่งที่ท่านอิบนุลกอยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้บอกให้เราได้รู้ถึง คุณลักษณะของหัวใจที่ดีหัวใจที่มีชีวิตชีวา กล่าวคือหัวใจที่ดีหัวใจที่มีชีวิตชีวาก็คือเมื่อคิดที่อยากจะทำชั่วหรือสิ่งไม่ดีมานำเสนอถูกนำเสนอแก่หัวใจที่ แก่หัวใจนั้นเนี่ยนะครับหัวใจนั้นปฏิเสธหัวใจนั้นออกห่างรังเกียจและก็ไม่มุ่งเข้าหาสิ่งที่ไม่ดีนั้น นี่คือคุณลักษณะหนึ่งของหัวใจที่ดีเราก็ต้องถามตัวเราเองนะครับว่า สำหรับตัวเราเองนั้น เราเป็นบุคคลที่มีหัวใจแบบนี้หรือไม่ เมื่อมีสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วร้ายมานำเสนอแก่หัวใจของเรายั่วยวนเราชักจูงเราให้เรานั้นทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ใจของเรารู้สึกรังเกียจและอยากจะออกห่างจากสิ่งไม่ดีเหล่านั้นไหม หรือใจเราเป็นใจที่ตรงกันข้ามกับที่ได้กล่าวมา ใจเราอยากที่จะมุ่งเข้าหาไอ้สิ่งที่มันไม่ดีไอ้สิ่งที่มันเป็นสิ่งชั่วร้ายหรือไม่ ถ้าวันนี้เราเป็นบุคคลที่ออกห่างหนีออกจากสิ่งที่มันไม่ดีรังเกียจสิ่งที่มันไม่ดีไม่มุ่งเข้าหาสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยนั่นหมายความว่าใจของเราเป็นใจที่ดี ใจของเราเป็นใจที่มีชีวิตชีวา พี่น้องครับ นักวิชาการได้พูดถึง หัวใจหรือว่าใจที่บริสุทธิ์เนี่ยนะฮะเขาได้บอกว่าหัวใจที่บริสุทธิ์ก็คือหัวใจที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยอมจำนนสิโรราบต่อคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นใจที่ไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยใดๆต่อคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ นี่คือหัวใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องที่เป็นหัวใจที่ดี และแน่นอนว่าเมื่อเราต้องการที่จะให้หัวใจของเรานั้นเป็นหัวใจที่ดีเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ นอกเหนือจากการที่เราออกห่างจากสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายแล้ว เรารังเกียจสิ่งที่ชั่วร้ายแล้วไม่มุ่งเข้าหาสิ่งที่ชั่วร้ายแล้วเนี่ย มันก็ยังมีเหตุอื่นๆอีกที่จะทำให้หัวใจของเรานั้นเป็นหัวใจที่ดีเป็นหัวใจที่มีชีวิตชีวาอะไรบ้างล่ะครับที่จะทำให้ใจของเราเป็นใจที่ดีเป็นเป็นใจที่มีชีวิตชีวา เมื่อเราต้องการจะเป็นบุคคลที่มีจิตใจที่ดี เป็นบุคคลที่จิตใจของเขานั้นเป็นเอ่อเป็นสิ่งที่มีชีวิตชีวาเนี่ย แน่นอนว่ามันก็มีหลายประการด้วยกันที่จะทำให้จิตใจของเราเป็นจิตใจที่ดีและมีชีวิตชีวา หนึ่งในนั้นก็คือการที่เรานั้นมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว เมื่อเรามีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวแน่นอนว่านี่คือหัวใจที่บริสุทธิ์ นี่เป็นเหตุหนึ่งที่จะนำพาเราไปสู่การมีใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นจิตใจที่ดีมีชีวิตชีวาแน่นอนครับเมื่อเราทำสิ่งใดก็ตามแต่ด้วยกับความตั้งใจที่เราทำสิ่งนั้นเพื่ออัลลอฮ์ มีความบริสุทธิ์ใจในการทำสิ่งนั้นว่าเราทำสิ่งนั้นแด่อัลลอฮ์เพียงองค์เดียว ไม่มีอื่นจากนี้ในการกระทำของเราในสิ่งที่เราได้ทำ นี่คือสิ่งที่บ่งบอกถึงจิตใจที่ดีและมีชีวิตชีวาเมื่อเขาคนนั้นเป็นบุคคลที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอายะห์อัลกุรอานหลายๆอายะห์ด้วยกันที่อัลลอฮ์ได้ได้พูดถึงความบริสุทธิ์ใจ ยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ว่าวะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีนะฮุนะฟา และพวกเขาไม่ได้ถูกบัญชาให้กระทำอื่นใดนอกจากเพื่อเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เป็นผู้มีเจตนาบริสุทธิ์ในการภักดีต่ออัลลอฮ์เป็นผู้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรง อยู่ในแนวทางศาสนาที่ถูกต้องเที่ยงตรง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญชาใช้บ่าวของพระองค์ไม่ว่าจะกระทำสิ่งใดก็แล้วแต่ ให้เขาเหล่านั้นได้มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเรามีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรา เราจะสามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆที่เรานั้นพบเจอได้ เราเรียนหนังสือเราตั้งใจแล้วว่าการเรียนหนังสือของเรานี้เราเรียนเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีเจตนาที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ในการร่ำเรียนของเรา แน่นอนว่าเมื่อเรามีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการเรียนของเรา ในขณะที่เราเรียนเราเจอกับปัญหาเราก็จะได้รู้ว่าเราไม่ได้เรียนเพื่อใครแต่เรากำลังเรียนเรากำลังศึกษาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเจตนาของเราเป็นแบบนี้ความตั้งใจของเราเป็นแบบนี้ เจตนาที่บริสุทธิ์นี้ก็จะขับเคลื่อนเป็นแรงผลักดันให้เรานั้นตั้งใจเรียนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคได้แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนได้ ทำงานก็เช่นเดียวกันเมื่อเราทำงานแล้วเราตั้งใจเจตนาว่าเราทำงานนี้เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนว่าในขณะทำงานเราจะต้องเจอกับอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแต่ถ้าเราย้อนกลับมาเวลาเราเจออุปสรรคเจอปัญหาเราย้อนกลับมาถามตัวเองว่าเราทำเพื่อใคร ถ้าคำตอบใจเรามันตอบกับเราว่าเราทำเพื่ออัลลอฮ์ เราก็จะสามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาที่เราเจอได้เพราะเราไม่ได้ทำการงานหนึ่งการงานใดเพื่อคนอื่นแต่เรากำลังทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นความบริสุทธิ์ใจเป็นหนึ่งประการที่จะทำให้จิตใจของเราเป็นจิตใจที่ดีมีชีวิตชีวา ประการต่อมาการที่เรานั้นพอใจ ต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนด พอใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงกำหนดไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามแต่ที่เรานั้นประสบพบเจอเราพึงพอใจกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น เมื่อเจอกับสิ่งที่ดีพอใจในสิ่งนั้นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราแม้ว่าในสายตาเราอาจจะดูว่ามันเล็กน้อยแต่เราจะต้องพอใจกับสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้ทรงประทานได้ทรงกำหนดให้แก่เรา หรือบางครั้งเราอาจจะเจอบททดสอบที่ไม่ดี เจอกับอุปสรรคกับการใช้ชีวิตเราก็พอใจกับบททดสอบที่เกิดขึ้น แล้วก็ยอมรับว่านี่คือกำหนดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกำหนด เมื่อเราพอใจกับบททดสอบที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเรา พอใจว่านี่คือบทบัญญัติคือบทกำหนดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้เกิดขึ้นกับเราเป็นบททดสอบ เราก็จะสบายใจ กับสิ่งที่เรานั้นประสบพบเจอ และแน่นอนว่าเมื่อใจของเราเป็นใจที่พอใจกับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนด จิตใจแบบนี้แหละครับใจแบบนี้แหละครับที่จะปลอดภัยจากการถูกลงโทษณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ใจเราจะเป็นใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องได้ ถ้าเรายังมีเรื่องของเอ่อสิ่งที่รู้สึกขุ่นเคืองใจไม่สบายใจไม่พอใจกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดดังนั้นแล้วเมื่อเราต้องการที่จะให้จิตใจของเราเป็นจิตใจที่ดีมีชีวิตชีวาเราจะต้องพอใจกับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกำหนดไว้ทุกประการ ต่อมานะครับสิ่งที่จะทำให้เรานั้น จิตใจของเราเป็นจิตใจที่ดีและมีชีวิตชีวาก็คือการอ่านอัลกุรอานอันนี้แน่นอน เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในอัลกุรอานอย่างชัดเจนว่าอัลกุรอานนั้นเป็นสิ่งที่จะมาเยียวยารักษาสิ่งที่อยู่ในหัวอกหัวใจของมนุษย์ อัลกุรอานเป็นทางนำและเป็นความเมตตาแก่บรรดาผู้ศรัทธา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราดังนั้นแล้วการที่เราอ่านอัลกุรอานการอ่านอัลกุรอานนั้นจะทำให้จิตใจของเราเป็นจิตจิตใจที่ดีเป็นจิตใจที่มีชีวิตชีวาไม่ตายด้าน เมื่อเราอ่านอัลกุรอานอยู่เป็นประจำพร้อมกับทำความเข้าใจในสิ่งที่อัลลอฮ์บอก แน่นอนเหลือเกินนะครับว่าการอ่านอัลกุรอานจะทำให้จิตใจของเราเป็นจิตใจที่ดีเป็นจิตใจที่มีชีวิตชีวา นี่คือสิ่งต่างๆที่หยิบยกมาพูดคุยกับพี่น้องนะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นเป็นบุคคลที่จิตใจหรือว่าหัวใจของเรานั้นเป็นหัวใจที่ดี เป็นหัวใจที่มีชีวิตชีวาไม่ได้เป็นหัวใจที่ตายด้านมืดบอดไม่ใช่เราในฐานะผู้ศรัทธาเราต้องการที่จะให้จิตใจของเรานั้นเป็นจิตใจที่ดีมีชีวิตชีวามีความเบิกบานมีความสุขดังนั้นแล้วเมื่อเราต้องการที่จะให้จิตใจของเรามีชีวิตชีวาเป็นจิตใจที่ดีสิ่งที่เราจะต้องทำนั้นก็คือ เราจะต้องออกห่างและไม่ยอมรับในสิ่งที่มันไม่ดีต่างๆที่เข้ามาที่ยั่วยวนจิตใจของเราเมื่อเป็นเช่นนี้พี่น้องครับจิตใจของเราหัวใจของเราก็จะเป็นหัวใจที่ดีและมีชีวิตชีวาวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์